นะครับ คราวนี้ผมก็เลยอยากแนะนำว่า ในสมุนไพรเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีหลายตัวมากที่สามารถช่วยเรื่องกระดูกและข้อ
อืม ครับ อืม
แต่ ถ้าเป็นสมุนไพรตามตำรับแพทย์แผนไทยเลยเนี่ย
ครับครับ
บางคนก็รับสมุนไพรตัวนี้ไม่ได้
ครับ
นะครับ บางคนก็รับสมุนไพรตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าธาตุของคุณมันไม่เหมาะสม นะครับ
อ๋อ
คือสมุนไพรไทยเนี่ย
มันต้องดูธาตุด้วยใช่ไหม ครับ ๆ
ดูธาตุไม่พอ <laughs> บางทีอ่ะ
ครับครับ
เอ่อไปถามเลยหมอหมอไทยเนี่ยหมอแผนไทยจริงๆที่เขาจะถามเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะถามวันเดือนปีเกิดด้วย
อื
คือเขาถามเวลาตกฟากด้วยเพื่อจะไม่ได้ดูดวงนะ
ม ๆ ๆ ครับ ครับครับอาๆครับๆครับ
ไม่ได้เอามาดูดวงมาดูอะไร เขามาดูว่าคุณเป็นธาตุไหนแล้วคุณกินยาธาตุเย็นธาตุร้อนธาตุนี้ได้ไหม
อืม อืมอืม อื
นะผมไม่คุยเรื่องลึกไปถึงตรงนั้นเนี่ย
มๆๆครับ ครับ
แต่มันมีสมุนไพรที่เขาเรียกว่า สมญานามมันเนี่ยสมญานามคือราชินีแห่งพืชน้ำมัน
อืม ครับ อืมครับครับ
ราชันแห่งธัญพืชอันนี้ผมไม่ได้ตั้งเอง
ครับ ครับ
ที่บอกไม่ได้ตั้งเองเพราะว่า
ๆ ๆ
มันถูกได้รับการยอมรับจากทั่วโลกมา ห้าพันปี
อืม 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 ครับๆ
ทั่วโลกใช้มาเนี่ยในอินเดียใช้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ครับ
จีนเนี่ยอยู่ในตำรับยาแผนจีนมา สามพัน ปี
อืม ครับ
ทางสายใต้เนี่ยสายใต้เขาอ้อมีการใช้ตัวนี้มาสิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือ
ครับ
งา น้ำมันงาเนี่ยมีการใช้ในการประสานกระดูกของสายเขาอ้อ
อืม ครับ ครับ อื
เวลากระดูกหักกระดูกอะไรเนี่ยอาจารย์อาจารย์เอียดสายเขาอ้อเวลาท่านจะเชี่ยวชาญเรื่องการต่อกระดูกมาก
มอือ ครับ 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 ครับ
นะครับการต่อกระดูกจะใช้ น้ำมันงาเป็นส่วนประกอบ
อืม
นะครับเราเราไม่พูดถึงหุงเหนียวกินมันน้ำมันงาอะไรนั้นนั่นคือสายของความเชื่อแต่เรากำลังคุยเรื่อง
อืม ๆ ครับ ครับครับ
การใช้
ครับ
สมุนไพรที่เป็นไม่ต้องไปดูว่าคุณจะเป็นธาตุร้อนธาตุเย็นธาตุไฟธาตุลมอะไร
อืม ๆ ๆ
นะครับเพราะเขาพิสูจน์
เป็นตัวกลางเป็นตัวกลางครับอืม
เป็นตัวกลางครับเรา
ครับครับ
คำว่าราชินีไงราชินีจะไม่ไม่ทะเลาะกับเพื่อนราชินีจะเป็นผู้ประสาน
อืม อืม ๆ ครับ ครับ
จะเป็นผู้ประสานแล้วตรงนี้ เขามีงานวิจัยออกมามีการวิเคราะห์ว่าเอ้ยทำไมมันได้รับการยอมรับทำไมมันไม่มีอันตรายหรือมีอันตรายน้อยที่สุดแล้วทำไมมันกินต่อเนื่องได้โดยที่ไม่ต้องหยุดอะไรเหมือนถังเช่าเลือดหลินจือ
ครับ อืม อืมๆ ครับ
ถังเช่าหลินจือเวลาทานเข้าไปเนี่ยต้องมีการเบรก
ครับ อืม
นะครับให้ร่างกายปรับแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องเบรกแล้วสิ่งที่มันมีจุดเด่นคือมันมีแคลเซียมสูงในบรรดาถั่วทั้งหมด
อืม ครับ ครับ
มันเป็นแชมป์ของแคลเซียมแคลเซียมทำหน้าที่อะไรเติมความ
อืม ครับ
หนาแน่นของมวลกระดูก
ของกระดูก ครับ
อ่าแต่ที่มันเด็ดกว่านั้นคือในน้ำมันเนี่ยน้ำมันงาเนี่ย
ครับ
งามีสามประเภทนะงามีสามประเภทในบ้านเรา
ครับ ครับ ครับครับ
มันมีงาขาว งาขาวงาขี้ม่อน
ครับ อืม อืม
งาขาวนี่รู้จักอยู่แล้วเราเราใช้โรยอาหารหรือทำอาหารเนาะ
อืม ๆ ๆ ครับ
งาขี้ม่อนเนี่ยทางเหนือเขาจะไว้ ข้าวเป็นข้าวนุกงาข้าวคลุกกับงา
อืม อืม
นะครับ
ครับ
งาของงาขี้ม่อนเนี่ยจะออกออกสีเทาๆหน่อย
ครับครับครับ
นะครับแล้วทำเป็นขนมทำเป็นอะไรอร่อยมากผมเป็นคนเชียงราย
อืม
นะครับผมชอบกินนี่มาก
ครับครับ อืม
แต่เชื่อหรือไม่ว่าตัวที่ เอ่อเขาเลือกการใช้กันเนี่ยเขาเลือกการใช้งาดำนะครับ
ครับอืม
ตัวที่มันมันชนะงาขาวกับงาขี้ม่อนก็หนึ่งคือแคลเซียมในงาดำเนี่ยมีหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม อืม
มิลลิกรัม
อืมต่อต่อหนึ่งเม็ดเหรอหรือว่ายังไงครับ
พันอ่าตามจำง่ายๆ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยต่อหนึ่งร้อยกรัมน้ำมัน อ่าเราเทียบที่หนึ่ง
อืม
หนึ่งร้อยกรัมน้ำมันนะ
ครับ
มีน้ำมันอ่างาดำมี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
งาขาวมีเก้าสิบ
โอ้
กี่เท่าครับคร่าวๆเนี่ยประมาณสิบห้าเท่า
ร้อยเท่าอะ อืม เกือบ ร้อยเท่าอะ อา โอเคๆครับ
งางาขี้ม่อนมีสูงสุดไม่เกินห้าร้อย
ครับ อืมครับ
งาขี้ม่อนมีสูงสุดไม่เกินห้าร้อยแคลเซียมนั่นแปลว่าแคลเซียมงาดำชนะขาดแล้วนะ
อืม ครับ ๆ
คาร์โบไฮเดรตที่อยู่ใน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 น้ำมันเอ่อในงาดำ
ครับ
คาร์โบไฮเดรตต่ำกว่างาขาว ต่ำกว่างาขี้ม่อนแปลว่ามันมีแป้งต่ำพอมันมีแป้งแป้งต่ำในที่นี้คือมันแปลงเป็นพลังงานที่จะไปสะสมเป็นไขมันเนี่ยต่ำมาก
อืมอืมๆ ๆ แป้งน้อยครับ ครับ ครับ อืม
ต่ำมากยังไงสมมติว่า
อืมอืม ครับ
ทำออกมาเป็นหนึ่งแคปซูลเนี่ยแคปซูลห้าร้อยมิลลิลิตร
ครับ ครับ
มองง่ายๆแคปซูลห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ยมีพลังงานอยู่แค่ สี่จุดเก้า ไม่เกินห้ากิโลแคล
อืม
ตัวเซซามีนเนี่ย
ครับ
เซซามีนคือสารที่อยู่ในน้ำมันงาซึ่งจริงๆมันมีทั้งน้ำมันงาขาวน้ำมันงาดำแต่มันมีสารตัวนี้สารตัวนี้สำคัญยังไง
อืม ครับ ครับครับ
สารตัวนี้มีงานวิจัยจากมหาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยในประเทศอินเดียประเทศจีนและหลายๆประเทศทั่วโลก
อืม อืม ครับครับ ครับ
paper เยอะแยะมากมายเลยว่าเซซามีนช่วยลดอาการอักเสบได้ทุกชนิด
ครับ อืม อืม
เซซามินช่วยลดอาการอักเสบได้ทุกชนิดดังนั้นเวลาข้ออักเสบ
อืม ครับ
มันช่วยเบรกอาการอักเสบพอมันไม่อักเสบคือมันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ อา โอเค ตัดเรื่องเรื่องเรื่องเบื้องต้นก่อน
อ่ามองเพราะ
เรื่องการเจ็บก่อนครับ
เบื้องต้นอ่าเห็นไหม
อืมครับอืม
แล้วเซซามีนที่มันเด็ด เซซามีนกระตุ้นการสร้างกระดูกอ่อน
อืม อืม
ที่บอกว่ามันเริ่มสึกตั้งแต่อายุยี่สิบสอง
อืมอืม ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าคุณไปรอกินตอนอายุแปดสิบซึ่งไม่รู้จะอยู่อยู่ถึงแปดสิบไหม
อืม ครับครับ
นะครับ
ๆ
ใช่ไหมคุณควรจะเริ่มกินตั้งแต่จากงานวิจัยนะฮะให้กินตั้งแต่เด็กอายุสิบขวบขึ้นมาก็ทานได้แล้ว
ครับ ครับ อืมอืม
นะครับ
อืม อืม
ดังนั้นไอตัวที่ คุณจะรอให้มันสึกจน เหมือนเหมือนผนังอ่ะผนังมันแคลกจนจนทะลุแล้วหรือเปล่า
อืม อืมถึงตอนนั้นมันก็คงลำบากเนาะ
ใช่ไหม เราเราอย่า
เออ ครับๆอืม
ใช่มันคงลำบากแล้วแต่ถ้าวันนี้มันเริ่มสึกแล้วคุณเติมเข้าไป
ครับ ครับ
มันเติมเข้าไปเหมือนมันขัด ขัดเกลาเข้ามาแล้วก็มันเติมน้ำเลี้ยงมันมันมีหล่อเลี้ยง
ครับ อืม ครับ
จาระบีไม่แห้งอ่ะถ้าใครเข้าใจหลักการของเครื่องจักรอ่ะถ้าจาระบีไม่แห้งเครื่องก็ทำงานแบบคล่องตัว
อืม ครับ ครับ มันก็ไม่สึกหรอ อา
อ่าแต่ถ้าจาระบีแห้งตัวตัวหมอนรองไม่มีอ่ะ
อา ครับ
หมอนรองไม่มีระบบประสาทเส้นประสาทมันกระทบกัน
อืม มันก็กัดกันอยู่ดี ครับครับ
ก็เจ็บ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเซซามีนเนี่ยมันมันผมผมผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นระดับพระเจ้าแต่แต่ความหมายก็คือว่า
อืม ครับ ครับ
มันลดอาการอักเสบและมันสร้างมันซ่อมและสร้าง
อืม ครับ
มันหล่อลื่นและมันเติมเต็มนี่คือคำพูดที่ผมจะใช้ถ้าคนที่ทานเพื่อการป้องกันนะยังไม่ออกอาการเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ทานวันวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลพอแล้ว
อืม อืม อืมครับ
วันละหนึ่งถึงสอง แคปซูลเนี่ยจริงๆถ้าถ้าจะให้ดีแบบ perfect เลยอ่ะทานเช้าหนึ่งเม็ด
ครับ อืมอืม
ทานเย็นหนึ่งเม็ดอันนี้ perfect สำหรับคนที่ทานเพื่อการป้องกันนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่คราวนี้คนที่ทานเพื่อการรักษาเพราะว่าคุณมีอาการเจ็บแล้วหรือเริ่มเจ็บแล้วยังไม่รุนแรงนะ
ครับ ครับ ครับ
ให้ใช้สองเวลาเหมือนเดิมแต่เพิ่ม
อืม
แต่เพิ่มเป็นสองสอง
อืมอืม
คือเช้าเช้าสองเย็นสอง
ๆอืม อืม อืม อืม
แต่คนที่มีอาการเจ็บมาก
ครับ
นะครับ
อืม
ลุกโอยนั่งโอยหรือเดินไปประมาณห้าสิบเมตรร้อยเมตรก็ต้องนั่งแล้วไปไม่อยากไปเดินเที่ยวห้างกับลูกๆไม่อยากไปไหนแล้วเพราะว่า
อืม อืมครับ อืม
กลัวเป็นภาระอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณเจ็บมากหรือหมอนัดผ่าแล้วเนี่ย
อืม อืม
อัดเหมือนแม่ผมเลยครับอัดเหมือนแม่ผมก็คือว่า
อืม อืม
ประมาณสามเดือนเนี่ย
อืม
ให้อัดสี่มื้อ
อืม
มื้อละสองแคปซูล
อืม อืม
นั่นแปลว่าวันหนึ่งสูงสุดผมให้ทานได้แปดแคปซูลสูงสุดนะครับ
อืม ครับ
แล้วสามารถลดลงมาเหลือหกแคปซูลได้
อืม
ก็คือเหลือสามมื้อไง
ครับ ครับ
แล้วเหลือจากสามมื้อมาเหลือสองมื้อใช่ไหม
อืม
แล้วจากสองมื้อเนี่ยสามารถแยกออกมาเป็นหนึ่งหนึ่งก็แปลว่าถ้าจะให้ทานแล้วร่างกายได้ครบ
ครับ
ได้สารเซซามินครบนะครับก็ควรจะทานสองเวลา
ครับ ครับ
ทำไมต้องสองเวลาไม่ได้พูดเพราะอยากขายของ
อืม ครับ
ว่าจะต้องกินกินแบบเอ่อเยอะๆเข้าไว้จะได้ขายของเยอะๆ
ครับ อืม อืม
ผมแนะนำให้กินตามอาการกินตามสภาพ
อืม
แต่อีก factor หนึ่งหรืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยคือสมุนไพรมันเป็นสารธรรมชาติ
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นกระบวนการขับของร่างกายมันจะขับออกตามธรรมชาติมันไม่เหมือนสเตียรอยด์ที่มันจะฝังหรือเกาะอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการขับออกจากร่างกายเนี่ยมันจะดูดซึมและขับออกถ้าไม่เกินหกถึงสิบเอ็ด
ครับ
ชั่วโมง
อืม อืมๆ
ดังนั้นถ้าคุณทานเวลาเดียวร่างกายคุณทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังเกตนะตอนเช้า
ครับ
คุณต้องตื่นสมมติคุณตื่น เจ็ดโมง แปดโมงหรือหกโมงก็ตามเนี่ยกว่าคุณจะเข้านอนอีกทีประมาณ
ครับ
สาม สี่ ห้า ทุ่ม
อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเติมน้ำมันไปทำงานไง
ครับ อืม ๆ
กลางคืนเนี่ยซ่อมแซมก็คือผมเลยให้ทานตอนเย็นหรือตอนก่อนนอน
อืม ครับ ครับ
อย่างน้อยสองเวลาคือเติมน้ำมันไปทำงานกลับมาก็ซ่อมแซมมัน
ครับ
maintenance หน่อยซ่อมแซมหน่อย
ครับ ครับ
และมันสอดคล้องกับกระบวนการดูดซึมของร่างกาย
อืม
นะครับอันนี้คือหลักการสำคัญแต่ปริมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกินสี่สิบเมื่อไหร่เนี่ยผมมักจะแนะนำให้อย่างน้อยสองเวลาสองเม็ด
อืม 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 อืม
ถ้าเกินสี่สิบนะ
อืม อืม
และถ้าเจ็บมากก็ค่อยมาดูกัน
ครับ